เว็บไซต์นะคะ docc1.pea.co.th/eln ค่ะ เป็นเว็บไซต์ e-learning นะคะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ คลิกตรงมุมขวาบนนะคะ เข้าสู่ระบบค่ะ มันจะมายังหน้านี้ให้เราใส่วิธีการเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ใช้รหัสพนักงาน รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านที่เราใช้เข้าคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้นะคะ ใครที่อยู่สำนักงานสามารถลองไปด้วยได้เลยนะคะ รหัสผ่านก็คือรหัสพนักงานusername ก็คือรหัสพนักงาน แล้วก็รหัสผ่านก็คือรหัสที่เราเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าของ e-learning แล้วนะคะ วิธีการที่เราจะลงทะเบียนเรียนด้วยตัวเองนะคะ ให้คลิกตรงหลักสูตรทั้งหมดนะคะ คลิกเลยค่ะ หลักสูตรทั้งหมด มันจะมาขึ้นหน้าหลักสูตรทั้งหมดที่มีให้เลือกคำว่า function competency นะคะ สมรรถนะในหน้าที่นะคะ function competency ค่ะ
จริงๆมันคือ functional นะครับ รู้สึกว่าตัว
ค่ะ
A L มันหายครับ
หายไปเดี๋ยวยังไงค่อยแก้ไขค่ะ
เดี๋ยว อาจจะเกิดจากโอเค
มันเป็น functional competency นะคะ ก็จะเห็นแบนเนอร์ออกมาเลย มันจะเป็นกลุ่มรายวิชาที่สร้างสมรรถนะในการทำงานนะคะ ก็คือเป็นรายวิชาที่แต่ละตำแหน่งคนที่ปฏิบัติงานนะคะ จะต้องมีความสามารถมีทักษะอะไรในการทำงานนั้นๆนะคะ functional competency เมื่อเข้ามาแล้วตัว functional competency มันก็จะมีหลักสูตรของแต่ละกองอยู่นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 10 กองนะคะ เราสนใจกองไหนเราลองคลิกเข้าไปดูได้เลย
อันนี้เป็นกลุ่มรายวิชานะครับ ก็จะแยกออกเป็น 10 กองนะครับสนใจรายวิชาเกี่ยวกับเรากองไหนเข้าไปคลิกไล่ดูได้เลยนะครับ อันนี้สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ต่อเลยครับ
อันนี้สาธิตนะคะ สมมุติไม่สนใจในวิชาของกองบัญชีค่ะ ละเอียดของวิชาที่กองบัญชีเขามีอยู่นะคะ มีเรื่องการจำหน่ายทรัพย์สิน ระบบจำหน่ายออกจากบัญชี การรับเงินคงค้างในระบบ SAP นะคะ แล้วก็มีเรื่องการจำหน่ายทรัพย์สินโดยวิธีขายทอดตลาด เฉพาะเจาะจง แล้วก็เฉพาะเจาะจงตกลงราคาค่ะ มีทั้งหมด 5 รายวิชาด้วยกันนะคะ ของกองบัญชี สมมุติว่ามิกสนใจรายการวิชานี้นะคะสนใจวิชานี้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็ไปดูรายละเอียดของรายวิชาก่อนนะคะ ก็จะมีจุดประสงค์รายวิชาว่า วิชานี้หลังจากนักเรียนเรียนเสร็จแล้วคุณครูเขาต้องการให้นักเรียนมีความสามารถความรู้ความเข้าใจอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดของรายวิชา ในวิชาก็จะแบ่งเป็นบทเรียนย่อยๆนะคะ ก็ แต่ละหลักสูตรบางหลักสูตรก็จะมี 3-4 บทเรียนนะคะ ก็จะมีจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมของแต่ละบทเรียนว่าหลังจากจบบทเรียนนี้แล้วผู้เรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้นะคะ คุณครูเขาก็จะเขียนแต่ละ section ก็จะประกอบด้วยจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม แล้วก็เป็นวิดีโอของบทเรียนนะคะ แล้วก็แบบทดสอบ ท้ายบทเรียนค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของแต่ละบทเรียนว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เรามาดูวิธีการลงทะเบียนเรียนด้วยตัวเองนะคะ เมื่อสมมุติว่าเราสนใจในหลักสูตรนี้นะคะ ให้คลิกตรงเฟืองนี้ค่ะ สมมติว่านักเรียนสนใจจะเรียนหลักสูตรการ ชี้แจงเงินคงค้างในระบบแซฟให้กดตรงรูปเฟืองนี้ค่ะ แล้วก็กดสมัครเข้าเป็นนักเรียนในวิชานี้ ปึ๊บ กดสมัครเข้าเป็นนักเรียนในวิชานี้อีกรอบนะคะ ตอนนี้ระบบมันแจ้งว่าเราได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ก็อันนี้สามารถดูได้ว่าวิชาไหนที่เราลงทะเบียนเรียนไปแล้วบ้าง ก็ดูตรง วิชาเรียนของฉันค่ะ วิชาเรียนของฉันตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือ หน้าต่างด้านซ้ายมือค่ะ วิชาเรียนของฉันมันจะบอกว่าเราลงทะเบียนเรียนวิชาอะไรไปบ้าง ตอนนี้มิกลงทะเบียนไป 3 วิชานะคะ ก็เป็นวิชาของเรา หรือว่าจะอีกขั้นตอนหนึ่งสามารถดูที่หน้าแดชบอร์ดได้นะคะ คลิกตรงโลโก้กฟก.1 e-learning ด้านหัวด้านบนนี้ได้เลยนะคะ มันจะกลับไปอยู่หน้า Home หน้า Home ก็คือหน้าที่มีรูปผู้ช่วยนะคะ กดตรงแผงควบคุมค่ะ แผงควบคุมหรือว่าแดชบอร์ดเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นรายละเอียดวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนไปค่ะ อันนี้ก็คือ